สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับมาเลย์เมื่อวันพุธที่แล้วออก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ เด่นมาเลย์วันเสาร์นะครับเด่น เก้าแปด นะครับมากับ หนึ่งศูนย์สองหก ครับ เก้ามา เก้าแปด ครับ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก นะครับแปดมาก็ แปดหนึ่ง ครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก งวดก่อนเบิ้ลเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดอกร้อยเจ็ดนะครับผมเจ็ด เจ็ดเก้าแปดครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าหก เจ็ดแปดหนึ่งครับเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหกมาเลนี่ <coughs> ไหลอยู่ที่หนึ่งกับหกนะ เลขไหลนะครับหนึ่งกับหกมาเลย ก็เน้นไปที่เก้าแปด เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหกนะครับผม เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหก สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ครับขอให้โชคดีครับ